สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ อี พี ที่ สี่หกแปด นะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆมานำเสนอ ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ถึงรายการที่ ยี่สิบเอ็ด รายการละ สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบสอง ถึงรายการที่ ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ ถูกใจสนใจพระองค์ไหนนะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ สมเด็จเก่านะครับพี่ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อนวลๆนะครับ เนื้ออมเหลืองนะครับพี่ นวลนวลมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ มีคราบเบ้านะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ ใต้ฐานตัวทอนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ หลังหนังสือนะครับพี่ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ สมเด็จนะครับพี่ สมเด็จเนื้อผงนะครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อนวลๆนะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อมันๆเลยนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพี่ เก่าๆสึกๆเลยนะครับ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นอกล่องหูบายสีนะครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อออกสีเหลืองฟักทองนะครับพี่ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับ พระขุนแผนหน้าค่ายนะครับ เนื้อดินนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับ เหรียญพระธาตุพนมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ปีพุทธศักราชนะครับพี่ สองห้าหนึ่งแปด นะครับ ด้านข้างมีเม็ดไข่ปลานะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์พระล่ำๆนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ เนื้อมันๆนะครับ หลวงพ่อทวดพระนิรันตรายนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับพี่ มีคราบสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ มวลสารทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับสมเด็จเกศชัยโยนะครับ เนื้อผงนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ เนื้อโลหะนะครับ พุทธโสธรนะครับพี่ รวยเงินเหลือนะครับ สวยๆคมๆเลยนะครับ เก่าขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ ตรงแขนมีเม็ดไข่ปลานะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ หลังยันนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อพุนๆเลยนะครับพี่ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ สมเด็จเก่านะครับ ลงรักนะครับพี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อแห้งๆนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ องค์พระล่ำๆเลยนะครับ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ เต่าหลวงพ่อหลิวนะครับ เต่าล็อกเก็ตหลวงพ่อหลิวนะครับพี่ วัดไร่แตงทองนะครับ หลังยันนะครับ สวยๆคมๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ สมเด็จเก่านะครับพี่ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ เนื้อนวลๆเนื้อมันๆนะครับ มวลสารทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ เนื้ออมเหลืองนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ พระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ พระซุ้มกอเนื้อดินเก่านะครับ มีคราบกุนะครับพี่ เนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ พระปิดตาเนื้อดินคุกลักนะครับ เนื้อดินเก่าๆเนื้อสึกๆเลยนะครับ หลังแบบนะครับพี่ ปิดตามหาโชคมหาลาภนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อกันนะครับ เนื้อกระไหล่ทองนะครับพี่ หลังยันนะครับ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนัมเบอร์นะครับ เจ็ดสามสองนะครับ สวยๆคมๆเลยนะครับพี่ เนื้อเป็นเส้นสายฝนเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ หลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดนะครับ หลังหนังสือนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะครับ เนื้อเปียกทองคำนะครับ หลังยันนะครับพี่ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ สวยคมนะครับ ก็ครบทั้ง ยี่สิบแปด รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ